ผมมีร้านลาบที่จะทำให้คุณลืมความเหงา และเป็นร้านที่อยู่คู่เมืองอุบลมา 15 ปีมาแนะนำครับ ที่นี่ร้านลาบกลางป่า เมนูเด็ดที่ผมอยากแนะนำคือ ลาบเสือ เนื้อฉ่ำติดมัน หอมข้าวคั่ว ที่ขาดไม่ได้เนื้อแดดเดียวทอด กับส้มตำแซ่บลืมผัว จะลืมยังไงต้องมาลองให้ได้ครับ นอกจากนั้นยังมีเมนูอีกเยอะมากครับ เช่น ฟอสซิลตุ๋น เอ็นแก้ว และอื่นๆ ผมแทบจะหลุดโฟกัสจากอาหารเลยครับ ร้านนี้วิวดี <laughs> หมายถึงบรรยากาศร้านวิวดี ร่มรื่นครับ ภายในร้านจะมีป้ายเตือนต่างๆ เป็นมุมหลบสักอย่าง <laughs> ผมเตือนแล้วนะครับ ระวังใจเกเร <laughs> ร้านเปิด 8 โมงเช้า ครัวปิด 4 โมงเย็น สามารถนั่งอยู่ได้ถึง 6 โมงเย็นครับ คำถามเดียว คุณพร้อมหรือยัง ที่จะรับมือกับลาบรสชาติเข้มข้น ที่ใครๆก็พูดถึง ที่นี่ร้านลาบกลางป่า พิกัดเลยสนามกีฬาทุ่งบูรพาประมาณ 1 กิโลเมตร หรือปักหมุดตามชื่อร้านเลยครับ